เมื่อกล่องเครื่องประดับอันหรูหราเปิดออกอย่างช้าๆแสงสีสันต่างๆมากมายก็ระเบิดออกมาจากภายใน โชคดีที่ตอนนี้ชีเฟงกำลังยืนอยู่ในตรอกมืดไม่มีผู้เล่นคนไหนที่จะเดินมาทางนี้มิฉะนั้นภาพดังกล่าวจะกระตุ้นความโลภในใจของพวกเขาและชีเฟงจะถูกฆ่าและปล้น เมื่อแสงเรืองรองจางหายไปก็เห็นสร้อยคอเงินธรรมดาและแหวนทองม่วงวางอยู่ภายในกล่องเครื่องประดับสุดหรูด้านนอกของแหวนสลักคำที่คล้ายกับภาษาโบราณของเอลและมีพลังเวทมนต์มหาศาลซ่อนอยู่ภายใน โชคดีที่ยังคงเป็นแหวนแห่งแรงโน้มถ่วงชีเฟิงผ่อนลมหายใจเมื่อเห็นแหวนเขาหยิบแหวนออกจากกล่องอย่างระมัดระวังและตรวจสอบดู แหวนแห่งแรงโน้มถ่วงระดับลึกลับเหล็ก ระดับอุปกรณ์0ความแข็งแกร่งบวก2ความคล่องตัวบวก1ความอดทนบวก1ทักษะเพิ่มเติมปลดปล่อยแรงโน้มถ่วงลดแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อผู้ใช้ลงอย่างมากระยะเวลา30วินาทีคูลดาวน์5นาที เยี่ยมมากไม่ใช่แค่ระดับบรอนซ์เท่านั้นหลังจากอ่านบทนำของไอเทมแล้วฉีเฟิงก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากสถานการณ์ดีขึ้นกว่าที่เขาคาดไว้มาก อุปกรณ์ในโดเมนของพระเจ้าได้รับการจัดประเภทเป็นขยะทั่วไปทองแดงเหล็กลึกลับเงินลับทองละเอียดทองเข้มและ มหากาพย์ ในช่วงเริ่มต้นของเกมผู้เล่นจะได้รับเฉพาะอุปกรณ์ขยะจากระบบเท่านั้นอุปกรณ์เหล่านี้ไม่มีค่าเลยอย่างไรก็ตามในช่วงนี้ของเกมไม่มีผู้เล่นที่ครอบครองอุปกรณ์ทั่วไปแม้ว่าคุณจะสามารถซื้ออุปกรณ์ทั่วไปได้ในเมืองใหญ่แต่ราคานั้นแพงมากสำหรับอุปกรณ์ระดับบรอนซ์อุปกรณ์เหล่านี้หายากมากและยังมาพร้อมกับคุณสมบัติเพิ่มเติมอีกด้วยอย่างไรก็ตามอุปกรณ์ระดับลึกลับเหล็กนั้น drop จากบอสเท่านั้นและไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอุปกรณ์เหล่านี้มีค่ามากกว่า ในชีวิตก่อนของชีเฟิงแหวนแรงโน้มถ่วงที่ผู้เล่นได้รับนั้นเป็นระดับบรอนซ์เท่านั้นมันให้แต้มเพิ่มเพียง1แต้ม ให้กับความแข็งแกร่งทักษะปลดปล่อยแรงโน้มถ่วงก็มีผลเพียง15วินาทีเท่านั้นชีเฟิงประหลาดใจมากที่การทำภารกิจให้สำเร็จในเลเวล0จะทำให้เขาได้รับแหวนแรงโน้มถ่วงลึกลับเหล็ก สำหรับสร้อยคอมันเป็นเพียงไอเทมสีเทาพ่อค้า NPC ต่างอยากได้ไอเทมเหล่านี้และพวกเขาก็เต็มใจที่จะซื้อมันในราคาสูง หลังจากสวม Ring of Gravity แล้วชีเฟงก็ได้เพิ่มแต้มความสามารถฟรี4แต้ม ที่ได้มาจากการอัพเลเวลเป็น Agility อีกด้วย ความคล่องแคล่วของชีเฟงเพิ่มขึ้นเป็น12คะแนนความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น5คะแนนและความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นเป็น6คะแนนตอนนี้เขาแทบจะเทียบได้กับนักฆ่าที่คล่องแคล่วในระดับเดียวกัน ความคล่องแคล่วของฉันจะเพิ่มขึ้นเป็น20แต้มหลังจากเพิ่มเป็นเลเวล3เมื่อถึงเวลานั้น ฉันจะสามารถปลดล็อกทักษะพื้นฐานที่ซ่อนอยู่ของระบบความคล่องแคล่วได้ชีเฟิงมองไปที่แผง attribute ของเขาด้วยความคาดหวัง ซือเฟิงขยับร่างกายของเขารู้สึกได้ถึงความมีชีวิตชีวามากกว่าเดิมมากเขาคงไม่อยู่ในสภาพที่น่าเสียดายเหมือนเมื่อก่อนนี้หากเขาต้องเผชิญหน้ากับนายกเทศมนตรีเมืองในตอนนี้หากความคล่องแคล่วของเขาถึง20แต้มสภาพร่างกายของเขาจะยิ่งดีขึ้นหลังจากเปิดใช้งานทักษะพื้นฐานรวดเร็วและว่องไวเขาสามารถแข่งขันกับผู้เชี่ยวชาญวู่หลินที่ปรากฏในนิยายอูเซียได้ด้วยซ้ำ หลังจากนั้นชีเฟนได้เพิ่ม Free Mastery Points อีก 15 คะแนนสำหรับ One Handed Sword Mastery โดยเก็บคะแนนที่เหลืออีก 5 คะแนนไว้ใช้ในอนาคตเมื่อ One Handed Sword Mastery ของเขามีคะแนนรวมทั้งหมด 20 คะแนนแล้วชีเฟงจึงเลื่อนระดับจาก Apprentice ไปเป็น Basic Swordsman และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้ โดยใช้ดาบมือเดียวเพิ่มขึ้นเป็น 10%เขายังขาดอีก 30 คะแนน Mastery Points ในการเลื่อนระดับไปเป็น Intermediate Swordsman การโจมตีปกติเป็นเพียงพื้นฐานของนักดาบเท่านั้น หากต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดาบทักษะเป็นสิ่งที่ต้องมียิ่งมาก ก็ยิ่งดีเพราะจะทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการต่อสู้ทำให้นักดาบสามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้น ชิเฟิงเป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านดาบและบุคคลที่ได้กลับชาติมาเกิดใหม่ ตอนนี้ที่เขามีเครื่องมือพิเศษ เช่นแหวนแห่งแรงโน้มถ่วงเขาต้องการทักษะนักดาบจำนวนมากเพื่อแสดงศักยภาพที่แท้จริงของนักดาบจากนั้น เขาสามารถ level up ได้อย่างรวดเร็วมิฉะนั้นแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการฆ่ามอนสเตอร์โดยอาศัยการโจมตีปกติ ฉันจำได้ว่ามีการท้าทายตลาดมืดในพื้นที่การค้าของเมืองใบไม้แดงผู้เล่นที่ผ่านความท้าทายครั้งแรก จะสามารถรับหนังสือทักษะสำหรับนักดาบได้ หนังสือทักษะส่วนใหญ่ drop จากมอนสเตอร์รอบๆเลเวล3ถึง5และอัตราการ drop ของพวกมันก็ต่ำอย่างน่าสมเพชในระยะนี้ของเกม ยังไม่มีผู้เล่นที่สามารถบดมอนสเตอร์เหล่านั้น ได้มันจะเป็นการเสียเวลาอย่างมาก หากชิฟงต้องการรับหนังสือทักษะอื่นๆสำหรับนักดาบนอกจากนี้เขายังไม่มีเวลาสำหรับมัน ดังนั้นการท้าทายตลาดมืดจึงเป็นวิธีเดียวที่ชิฟงจะได้รับหนังสือทักษะอย่างรวดเร็วในเมืองใบไม้แดง พื้นที่การค้าเมืองใบไม้แดง ร้านค้าเต็มไปหมดทั้งสองข้างถนนมีร้านขายยาร้านตีเหล็กบาร์และอื่นๆ อีกมากมาย เจริญรุ่งเรืองมาก เหมือนกับตลาดเล็กๆ อย่างไรก็ตามพื้นที่การค้าในปัจจุบันไม่ได้คึกคักเท่าที่ควรไม่นานหลังจากที่ God S Domain เริ่มดำเนินการผู้เล่นส่วนใหญ่ จึงยุ่งอยู่กับการเพิ่มเลเวลแทนที่จะเพลิดเพลินกับสิ่งที่ God S Domain นำเสนอส่งผลให้มีเพียงผู้เล่นไลฟ์สไตล์ส่วนน้อย เท่านั้นที่อยู่ที่นี่พวกเขามาที่นี่เพื่อเรียนรู้อาชีพเสริม เช่นนักเวทนักตีเหล็ก เภสัชกรเชฟวิศวกรนักเล่นแร่แปรธาตุเป็นต้น รับซื้อสมุนไพรราคาสูง หากมีติดต่อผมโดยตรงครับ การซื้อแร่การฉ้อโกงสามารถอยู่ห่างได้ ยินดีซื้ออุปกรณ์ระดับสูงราคาต่อรองได้ยินดีจ่ายเป็นเครดิต เจ้าหน้าที่ฝ่ายโลจิสติกของเวิร์กช็อปและกีฬาจำนวนมากได้ตั้งแผงขายของเล็กๆไว้ข้างถนนบริเวณการค้าพวกเขามาที่นี่เพื่อซื้อสิ่งของและอุปกรณ์เป็นหลัก ชิเฟิงรีบมุ่งหน้าไปยังอาคารสองชั้น โดยไม่หยุดพักคนแคระชั้นสูงเฝ้าอาคารและเหนืออาคารมีข้อความว่า ตลาดมืด สถานที่นี้เป็นด้านมืดของเมืองใบไม้แดง และเป็นสถานที่บันเทิงที่สร้างขึ้น โดยคนแคระผู้โลภมาก สามารถมองเห็นบ้านประมูลของคนแคระได้ทันที หลังจากเข้าไปในตลาดมืด เมื่อเดินลงไปตามบันไดชั้นใต้ดิน จะพบทุ่งโล่งสองแห่งแห่งหนึ่งคือสนามประลอง ส่วนอีกแห่งคือสนามสำหรับการแข่งขันท้าทาย ในขณะนี้ผู้เล่นหลายคนกำลังยืนอยู่หน้าสนามพวกเขาได้รับคำท้าจากพวกโนม โชคดีนะคราวนี้ต้องทำสำเร็จนะ โชคดีนะ เหยียบพวกโนมพวกนั้นซะ ผู้เล่นไม่กี่คนกำลังส่งเสียงเชียร์สุดเสียง ให้กับผู้เล่นนักฆ่าที่ยืนอยู่บนสนามดวงตาแดงก่ำของพวกเขาดูไม่ต่างจากนักพนันที่คลั่งไคล้ การแข่งขันท้าทายอาจถือเป็นสนามทดสอบความสามารถของผู้เล่น เมื่อผู้เล่นเข้าสู่สนามทดสอบคุณสมบัติทั้งหมด จะถูกกำหนดไว้ที่ 10 คะแนนทักษะจะถูกปิดใช้งานและอุปกรณ์ต่างๆ จะใช้การะไม่ได้ภายในสนามที่มีความยาว 30 หลาและกว้าง 10 หลาผู้เล่นได้รับอนุญาตให้บล็อก หรือหลบกระสุนปืนคาบศิลาของโนมเท่านั้น ชัยชนะจะเกิดขึ้นเมื่อผู้เล่นมาถึงจุดสิ้นสุดการแข่งขัน พวกโนมได้แจกรางวัล 3 ระดับได้แก่รางวัลทองแดงรางวัลเงิน และรางวัลทองคำ หลังจากทำภารกิจสำเร็จ จะมีช่วงพัก 3 วันรางวัลทองแดงจะมีค่าธรรมเนียม 5 ทองแดงรางวัลเงิน 5 เหรียญและรางวัลทองคำ 5 เหรียญ โดยธรรมชาติแล้วยิ่งภารกิจมีอันดับสูงรางวัลก็จะยิ่งมากขึ้น และยังมีโอกาสได้รับอุปกรณ์ระดับทองดำอีกด้วย อย่างไรก็ตามหากผู้เล่นได้รับ First Click จากการท้าทายในเมืองใบไม้แดงรางวัล Copper Prize อาจเทียบเท่ากับ Silver Prize ก็ได้ ในชีวิตก่อนของชีเฟงการเคลียร์ครั้งแรกนี้ได้รับโดย Swordsman ชื่อฟิสเกลและบุคคลนั้น ยังได้รับหนังสือทักษะหายากสำหรับ Swordsman อีกด้วย หลังจากนั้นไม่นานนักฆ่าก็ถูกโจมตีในสนามร่างของเขานอนอยู่ที่จุด 20 หลา โดยยังห่างจากจุดสุดท้ายอีก 10 หลา น่ารังเกียจขออีกนิดหน่อยพวกนายยังมีเงินอยู่ไหม ฉันจะเคลียร์ให้คราวหน้า นักฆ่าชายกล่าว หลังจากฟื้นจากสนามรบ นักบวชชายคนหนึ่งส่ายหัวแล้วพูดว่าหัวหน้าแทงหัวใจพวกเราทั้ง5คน ได้ให้เงินคุณไปหมดแล้ว เราไม่มีอีกแล้ว ข้างๆชิเฟิงหันสายตาไปที่นักฆ่าเขาตกตะลึงเมื่อได้ยินคำว่า แทงหัวใจสองคำ ร่างกายของชายผู้นั้นถูกปกคลุมไปด้วยเสื้อผ้าสีดำ เขามีรูปร่างเตี้ยและผอมบางเหมือนกับลิงชิเฟิงแทบไม่เชื่อว่า ลิง ที่อยู่ตรงหน้าเขาคือสแทบบิงฮาร์ดนักฆ่าที่อยู่ในอันดับที่ 10 บนกระดานผู้นำนักฆ่าของอาณาจักรสตาร์มูน นักฆ่าที่ชื่อสแทบบิงฮาร์ดหันสายตาไปที่ชีเฟง หลังจากประเมินชีเฟงแล้ว ดวงตาของเขาก็เผยให้เห็นสายตาที่ราวกับว่าพวกเขาเพิ่งพบเหยื่อด้วยรอยยิ้มเขาเดินไปหาชีเฟงและกล่าวว่า ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนฉันคือสแทบิงฮาร์ดหัวหน้าหน่วยนักฆ่าของโอซาซิน เอสอาริอานโปรดยืมทองแดง5เหรียญให้ฉันแล้ว ฉันจะคืน 20 เหรียญให้คุณพรุ่งนี้ว่าไงล่ะ สแทบิงฮาร์ดอยู่ห่างจากจุดสุดท้ายเพียง10 หลาในครั้งนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่เต็มใจที่จะยอมรับความพ่ายแพ้เขาได้คิดรูปแบบของความท้าทายบางส่วนไว้แล้ว เขาจะสามารถเคลียร์มันได้หากได้รับโอกาสอีกครั้ง ดังนั้นเขาจึงคิดที่จะใช้ชื่อกีฬาของเขาเพื่อทำให้ชีฟงตกตะลึง และหวาดกลัวเพื่อยืมทองแดง5เหรียญให้กับเขา Assassin Alliance เป็นกีฬาขนาดใหญ่ ที่เป็นที่รู้จักดีในโลกของเกมเสมือนจริงเกมเมอร์ที่มากประสบการณ์ทุกคนจะต้องรู้จักชื่อนี้ผู้ที่มีความสามารถในการเป็นหัวหน้าทีม Assassins ถือเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นบุคคลที่ผู้เล่นหลายคนเคารพนับถือแทนที่จะให้ยืมผู้เล่นทั่วไปมัก จะให้ทองแดง5อันเพื่อรับความช่วยเหลือ 5ทองแดงใช่ไหม หลังจากคิดอยู่สักพักชีเฟิงก็ตอบว่า ฉันสามารถให้คุณยืม5ทองแดงได้แต่คุณต้องจ่ายคืน50ทองแดงพรุ่งนี้ สเทบิงฮาร์ดรู้สึกประหลาดใจเขาคือสเทบิงฮาร์ดหัวหน้าหน่วยนักฆ่าชื่อดังของพันธมิตรนักฆ่าอย่างไรก็ตามปฏิกิริยาที่ไม่สุภาพของชีเฟิงนั้นแตกต่างไปจากที่เขาจินตนาการไว้โดยสิ้นเชิงชีเฟิงอาจเป็นเกมเมอร์มือใหม่หรือไม่ เมื่อเห็นว่าสเทบิงฮาร์ดยังคงเงียบอยู่ชีเฟิงจึงถามว่ายังยืมอยู่ไหม ฉันจะยืมสเทบิงฮาร์ดอยากจะร้องให้ผู้เล่นคนอื่นๆคงจะพูดว่าผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ เมื่อพวกเขาพบเขาแต่ชีเฟิงกลับไม่แสดงปฏิกิริยาเช่นนั้นอย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดถึงรางวัลอันอุดมสมบูรณ์ที่รอเขาอยู่แม้แต่50ทองแดงก็ยังคุ้มค่า นี่5ทองแดงมาเพิ่มเพื่อนกันเถอะอย่าลืมคืน50ทองแดงให้ฉันพรุ่งนี้ด้วยชีเฟิงหยิบ5ทองแดงจาก60ทองแดงที่เขาได้รับจากการขายสร้อยคอโดยไม่ลืมเตือนให้สเทบิงฮาร์ดคืน50ทองแดง แทงหัวใจรับเหรียญทองแดง5เหรียญด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้มและพูดว่าดีฉันจะไม่ลืม ชีเฟิงไม่รู้ว่าสเทบิงฮาร์ดกำลังคิดอะไรอยู่เขาจึงเดินจากไปหลังจากทำการแลกเปลี่ยนเสร็จสิ้นเขาเดินไปหานมผิวสีเขียวที่เป็นผู้ดูแลการแข่งขันชาแลง เรส ท่านครับเวลาคือเงินคุณมีธุระอะไรผู้ดูแลระบบนมพูดด้วยน้ำเสียงสูงส่ง ฉันอยากเข้าร่วมการท้าทายรางวัลทองแดงชีเฟิงกล่าวขณะที่เขาส่งทองแดง5เหรียญให้ หลังจากโยนเหรียญทองแดงไป 2-3 ครั้งเจ้าคนแคระก็พยักหน้าเห็นด้วยเขาเปิดประตูไม้สู่การแข่งขันท้าทายอนุญาตให้ชีเฟิงเข้าไปได้ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายเรามีผู้ท้าชิงคนใหม่ ในสนามแล้วโปรดต้อนรับนักดาบผู้กล้าหาญคนนี้ด้วย โนประกาศเสียงดัง บอสแทงหัวใจเด็กที่ยืมเงินคุณไปกำลังเข้าร่วมการแข่งขันท้าทายนักบวชชายชี้ให้เห็น แทงหัวใจที่กำลังพักผ่อนหัวเราะและพูดว่าเด็กคนนั้นเป็นแค่มือใหม่เขาคิดว่าการแข่งขันท้าทายนั้นง่ายขนาดนั้นเลยหรือถึงแม้ว่าระยะทางจะแค่30หลาแต่รูปแบบการโจมตีของพวกโนมจะเปลี่ยนไปหลังจากที่คุณผ่าน15หลาไปแล้ว และอัตราการโจมตีของพวกมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมากไม่ต้องพูดถึงว่าแม้แต่ตัวฉันเองก็ยังมีปัญหาในการเผชิญหน้ากับพวกมัน นั่นแน่นอนแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญอย่างบอสแทงหัวใจก็ยังไปได้แค่20หลาเท่านั้นฉันเดาว่าเด็กคนนั้นน่าจะไปได้มากที่สุดแค่5หลาก่อนที่จะโดนจัดการ นักบวชชายพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม ภายในสนามเหล่าคนแคระทั้งสามที่ยืนอยู่ที่เส้นชัยกำลังเตรียมปืนคาบศิลาเล็งไปที่ฉีเฟิง เหนือสนามท้าทายตัวจับเวลาเริ่มนับถอยหลัง 3 2 1 เริ่มการท้าทาย ทันใดนั้นการนับถอยหลังสิ้นสุด ร่างของชีเฟิงเอนไปข้างหน้าและขาของเขาโค้งงอเหมือนกับเสือดาวเขาพุ่งออกไปจากเส้นเริ่มต้นด้วยพลังระเบิด ซิล เมื่อปืนคาบศิลาเริ่มดังและยิงไปที่เส้นเริ่มต้นซือเฟิงก็อยู่ห่างออกไป3หลาแล้ว จากนั้นเสียงปืนคาบศิลาก็ดังขึ้นอีกครั้งกระสุนปืนทั้งหมด6นัดพุ่งเข้าใส่เส้นทางของชิเฟิงเส้นสีเขียวหลายเส้นที่บ่งชี้เส้นทางของกระสุนครอบคลุมร่างของชิเฟิงชิเฟิงจะกลายเป็นตะแกรงร่อน หากปฏิกิริยาของเขาไม่เฉียบแหลม ขณะที่กระสุนกำลังจะเข้าเป้าซือเฟิงหลบไปทางขวาด้วยการก้าวไปด้านข้างเขาพุ่งไปข้างหน้าอีกครั้งหลังจากหลบกระสุนชุดที่2ได้ ปลอกกระสุนตกลงสู่พื้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่โนมทั้งสามยังคงเล็ง และยิงต่อไปอย่างไรก็ตามชีเฟิงหลบพวกมันด้วยพละกำลังเหมือนเสือดาวทุกครั้งวิธีที่เขาอยู่ข้างหน้ากระสุนทำให้ดูเหมือนว่า เขาสามารถควบคุมพวกมันได้ เป็นไปไม่ได้เขามาถึงจุด10หลาแล้ว เมื่อเห็นว่าชีเฟิงใช้เวลาไม่ถึง 5 วินาที ในการไปถึงจุด10หลานักบวชชายก็อดตกใจไม่ได้นั่นเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของเวลาที่สเตบิงฮาร์ททำได้ สเตบิงฮาร์ทพูดไม่ออกเมื่ออยู่ข้างๆเขาเฝ้าดูการเคลื่อนตัวของชีเฟิงอย่างเงียบๆ เดิมทีเขาคิดว่าชีเฟิงเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเป็นคนที่เขาไม่รู้จัก และเป็นคนที่เข้าร่วม Challenge Race เพื่อความสนุกอย่างไรก็ตามความเร็วและความแม่นยำที่ชีเฟิงแสดงให้เห็นนั้นเหมือนนอกับทหารผ่านศึกที่ฝึกฝนตัวเองมาหลายปีใน Challenge Race การเคลื่อนไหวทุกครั้งของเขาตรงไปตรงมา และมีประสิทธิภาพ ซึ่งมือใหม่ทำไม่ได้อย่างแน่นอนแม้แต่สเตบิงฮาร์ทเอง หลังจากผ่านการท้าทายหลายครั้งยังรู้สึกว่าเขาทำได้ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วสเตบิงฮาร์ทมีความภาคภูมิใจ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญเขาไม่คิดว่าชีเฟิงจะแข็งแกร่งกว่าที่เป็นอยู่ได้เขาอธิบายว่า ด้วยความคล่องตัวเช่นนี้บางทีมือใหม่ คนนี้อาจจะเป็นนักกีฬาหรือคนที่เคยฝึกศิลปะการต่อสู้อย่างไรก็ตามพวกโนมจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตี หลังจากที่เขาผ่านไป 15 หลาเขาจะไม่สามารถยึดมันไว้ได้เมื่อถึงเวลานั้น คุณพูดถูกแล้ว เจ้านายถ้าใครสักคนที่พันธมิตรนักฆ่าของเราไม่รู้จักเขาคงไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแน่ๆ เขาจะต้องตกใจแน่ๆเมื่อไปถึงระยะ 15 หลาจากนั้นเขาก็จะกลายเป็นรังผึ้ง ถูกต้องหลังจาก 15 หลาจำนวนกระสุนที่ยิงออกไปจะเป็น 12 นัดเป้าหมาย จะไม่โฟกัส ที่ผู้เล่นอีกต่อไปแต่จะครอบคลุมพื้นที่กว้างแทนการหลบไปทั้งสองฝั่งจะไม่ใช่ทางเลือก สมาชิกคนอื่นๆของ SSS ซินอาริอานต่างก็แสดงความเห็นตรงกันพวกเขาก็เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแล้ว 7-8 ครั้ง Stabbing Heart ผ่านไปได้ 15 หลาในการท้าทายครั้งแรกอย่างไรก็ตาม ในการท้าทายครั้งต่อๆมาระยะทางที่ไกลที่สุดของเขาคือ 20 หลาความยากหลังจากผ่านไป 15 หลาเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัด เขาไปไกลกว่า 15 หลาแล้ว สมาชิกกลุ่มพันธมิตรนักฆ่าแสดงความคิดเห็น Stabbing Heart และคนอื่นๆ มุ่งความสนใจไปที่ชีเฟงอย่างรวดเร็ว เพราะต้องการดูผลงานของชีเฟง ในสนามโนมทั้งสามตัวเริ่มโกรธเมื่อชีเฟิงก้าวผ่านเส้น 15 หลาพวกมันไม่เล็งอีกต่อไป และยิงปืนคาบศิลาอย่างไม่เลือกหน้า ทันใดนั้นตัวบ่งชี้วิถีกระสุนที่อยู่ในสายตาของชีเฟิงก็ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ มีกระสุนเพียง3นัดเท่านั้น ที่จะโดนชีเฟิงอย่างไรก็ตามเกม ก็จบลงหากกระสุนเพียงนัดเดียวถูกเป้าหมาย ในที่สุดก็ได้แสดงพฤติกรรมไร้ยางอายออกมาสักทีใช่ไหม ชีเฟิงเผยรอยยิ้มเฉยเมื่อชีเฟิงชักดาบมือใหม่ของเขาออกมาและใช้มันเพื่อโจมตีกระสุน ในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาชีเฟิงมักจะยุ่งอยู่กับงานและการเพิ่มเลเวล ในฐานะกัปตันของ Shadow เขาไม่มีเวลาเล่น Challenge Race อย่างไรก็ตามเขาได้เห็นมันมาหลายครั้งแล้ว ดังนั้นเขาจึงยังมีความเข้าใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับ Challenge Race เขารู้ว่าพวกโนมจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีของพวกมันหลังจากเส้น 15 หลา ระยะทาง 15 หลาของการแข่งขัน Black Market S Challenge Race เป็นการทดสอบทักษะการปฏิบัติการของผู้เล่นผู้ที่ผ่านการแข่งขันนี้เท่านั้น จึงจะถือว่ามีทักษะการปฏิบัติการระดับเริ่มต้นอย่างไรก็ตามผู้เล่นส่วนน้อยใหญ่ ต้องใช้เวลา 2 หรือ 3 เดือน จึงจะถึงระดับนี้ได้ส่วนผู้เล่นส่วนน้อย ใช้เวลา 1 เดือนมีผู้เชี่ยวชาญเพียงไม่กี่คนที่สามารถผ่านการแข่งขันนี้ในครั้งเดียวสเตบิงฮาร์ดเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญไม่กี่คนเหล่านั้น กระสุน3นัดกำลังจะโดนศีรษะหน้าอกและแขนของชีเฟงจำนวน3จุด อย่างที่คาดไว้เด็กคนนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยกระสุนมีจำนวนมากเกินไปและกระจายกันมากเกินไปเขาลืมหลบมันไปแล้วเขาวิ่งไปข้างหน้าเหมือนคนโง่สเตบิงฮาร์ดรู้ว่ามันเป็นความโง่เขลาเมื่อเขาเห็นชิเฟงรีบวิ่งเข้าหากระสุนเขาคิดว่าความท้าทายจะดำเนินต่อไปหรือไม่หากเขาถูกยิงด้วยกระสุนเพียง1หรือ2นัด ในขณะนี้หัวของชีเฟงขยับเขาโบกดาบนอวิชของเขาสร้างเส้นแสงสีขาว เปิง เกิดประกายไฟขึ้นชิเฟิงโบกดาบมือใหม่ไปในจุดที่เหมาะสมพอดี โดยโจมตีกระสุนที่เล็งไปที่หน้าอกของเขาได้อย่างง่ายดาย ภัยคุกคามจากกระสุน3นัดได้รับการแก้ไข โดยชิเฟงเขาได้เดินหน้าไปอีกส่วนหนึ่งของระยะทาง อย่างไรก็ตามโนมทั้งสามไม่หยุดยิงปืนคาบศิลาในมือของพวกมันนั้น เหมือนปืนกลยิงกระสุนชุดแล้วชุดเล่าทันใดนั้นชิเฟิงก็เผชิญหน้ากับกระสุนอีก5นัดนอกจากนี้ยังมีกระสุนอยู่รอบๆที่ขัดขวางไม่ให้เขาหลบได้ โคตร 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 ซือเฟิงเคลื่อนไหวร่างกายอย่างรวดเร็วในขณะที่โบกดาบเพื่อเบี่ยงกระสุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ขณะที่กระสุนผ่านร่างกายของเขาหูของเขาสามารถได้ยินแม้กระทั่งอากาศที่ถูกแยกออกจากกัน เวลาผ่านไปเพียง3วินาทีชีเฟิงก็ผ่านเส้น20หลาแล้วเขาอยู่ห่างจากจุดจบเพียง10หลาเท่านั้น บ้าจริงเจ้านายเด็กคนนี้เป็นใครเขาใช้ดาบป้องกันกระสุนได้จริงๆนักบวชชายเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจชิเฟิงทำให้เขารู้สึกตกใจอย่างบอกไม่ถูก แม้ว่าจะมีการระบุวิถีกระสุนไว้แต่การปิดกั้นวิถีกระสุนให้แม่นยำนั้นพูดได้ง่ายกว่าทำจริงการกระทำดังกล่าว ต้องใช้ความแม่นยำและทักษะสูงมากในการดำเนินการไม่ต้องพูดถึงว่าขอบเขตของข้อผิดพลาดที่ยอมรับได้นั้นสูงมากสเตบิงฮาร์ดจู่ๆก็พูดไม่ออกการเบี่ยงกระสุนด้วยอาวุธก็เหมือนกับการเดินบนเส้นลวดที่สูงขึ้นไปในท้องฟ้าพลาดแค่ก้าวเดียวก็อาจส่งผลให้คุณตกลงไปในเหวได้ราวกับว่าเขากำลังเพลิดเพลินกับมันชีเฟงได้บล็อกกระสุนที่พุ่งเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่าในขณะที่กระสุนดูเหมือนจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง โดยจงใจหลีกเลี่ยงร่างของชีเฟงในขณะที่มันบินผ่านไป บอสนักดาบคนนั้นวิ่งผ่าน25หลาไปแล้ว เขาจะต้องผ่านเส้นชัยได้แน่ๆด้วยอัตราความเร็วนี้หัวใจของนักบวชชายสับสนวุ่นวายเมื่อเขาเห็นชีเฟิงไร่รำไปข้างหน้าโดยมีประกายไฟแวบวาบเป็นระยะระยะต่อหน้าร่างกายของเขา ฉันมีตาฉันไม่ต้องการให้คุณเตือนฉันสเตบิงฮาร์ดพูดด้วยความรำคาญเขาถูกดึงดูดอย่างลึกซึ้งจากการกระทำของชิ เฟง ขณะที่ชิเฟิงเดินผ่านไป25หลา ตายซะผู้ท้าชิงหนึ่งในพวกโนมที่เส้นชัยหัวเราะโนมหยิบปืนคาบศิลาอัตโนมัติออกมายิงกระสุนใส่ชิเฟิง ทันใดนั้นจำนวนกระสุนก็เพิ่มขึ้นเป็น24นัดไม่เพียงเท่านั้นระยะห่างระหว่างพวกเขากับชีเฟิงก็เหลือเพียง5หลาเท่านั้นซึ่งเป็นระยะทางที่ผู้เล่นไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นี่มันโกง สเต็ปบิงห้าตะโกนออกมาอย่างไม่เต็มใจ ผู้เล่นคนอื่นๆ ต่างรู้สึกประหม่าอย่างมาก เมื่อเห็นฉากดังกล่าว และพวกเขาอดไม่ได้ที่จะสาปแช่งความไร้ยางอายของเหล่าคนแคระ เมื่อเผชิญกับกระสุนจำนวนมากชิเฟิงก็กลายเป็นคนจริงจังอย่างรวดเร็วแม้ว่า เขาจะรู้เรื่องการเปลี่ยนตัวครั้งที่สองที่ระยะ 25 หลาแต่เขาก็ยังตื่นตระหนกเมื่อเผชิญกับกระสุนจำนวนมาก ซือเฟิงงอเข่าของเขาแล้วกระโจนไปข้างหน้าเหมือนเสือดาวเขาพุ่งหัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ไปยังบริเวณที่มีกระสุนน้อยที่สุดทำให้พื้นผิวร่างกายของเขาที่จะสัมผัสกับกระสุนลดลง หลังจากนั้นเขาก็โบกดาบมือใหม่ อย่างบ้าคลั่ง พร้อมกันนั้นก็สร้างเส้นแสงสีขาวสี่เส้น เปิง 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 หลังจากเกิดประกายไฟหลายครั้งร่างของชีเฟงก็ฝ่าพายุกระสุนไปได้ ในขณะที่ร่างกายของเขากำลังจะสัมผัสพื้นแขนข้างที่ว่างของเขาก็ถูกกดลงไปชิเฟิงลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังทั้งหมดของเขาพุ่งผ่านเส้นชัยไปราวกับสายฟ้า ใช้เวลาทั้งหมด 14 วินาทีทำลายสถิติเดิมที่ 18 วินาทีสำหรับรางวัลทองแดง งัดฉันไม่ชินกับร่างกายที่อ่อนนุ่มและอ่อนแอแบบนี้เลย ซือเฟิงคร่ำครวญเล็กน้อย หลังจากผ่านเส้นชัยหากเขามีเลเวลมากกว่า 100 ด้วยโครงสร้างร่างกายของเขาเขาก็สามารถฟันดาบพร้อมกันสี่ครั้งได้อย่างง่ายดาย สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายขอปรบมือให้ นักดาบคนนี้ผ่านการท้าทายแล้วผู้ดูแลระบบโนมประกาศเสียงดัง ระบบ ผู้เล่นเป็นคนแรกที่ผ่านการท้าทายระดับทองแดง และทำลายสถิติผู้เล่น จะได้รับเหรียญเงิน1เหรียญและทักษะนักดาบ Thundering Flash เป็นไปไม่ได้มันให้ทักษะที่หายากมาก Thundering Flash นี่เป็นทักษะที่แม้แต่ Swordsman ที่มีเลเวลมากกว่า 100 ก็ยังรับไม่ได้ ชีเฟิงคิดว่าเขากำลังประสาทหลอนอย่างไรก็ตามเขาตกใจเมื่อเห็นหนังสือทักษะ Thundering Flash ในกระเป๋าของเขา สายฟ้าแลบ ประเภทแอคชั่น ต้องมี ดาบส่งแสงดาบสามดวงออกไปอย่างรวดเร็ว ในระยะ 10x 2 หลาการโจมตีแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหาย 130%และยังให้เอฟเฟกต์ขยายความเสียหายอีกด้วย โดยขยายความเสียหายของการโจมตีครั้งต่อไปของคุณ 20%เป็นเวลา 15 วินาที cooldown 30 วินาที โดยไม่ต้องคิดแม้แต่วินาทีเดียวชิเฟิงคลิกและเรียนรู้ทักษะ Swordsman เป็นอาชีพที่เน้นสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายเดี่ยว เป็นหลักไม่ได้มีทักษะลุยที่ทรงพลังมากนัก Thundering Flash เป็นหนึ่งในทักษะลุยที่ทรงพลังเพียงไม่กี่ทักษะที่ Swordsman มีอยู่หากเรียนรู้ทักษะนี้ในช่วงแรกๆ ทักษะนี้จะสร้างช่องว่างขนาดใหญ่ให้กับ Swordsman คนอื่นๆ ได้อย่างแน่นอน หลังจากเรียนรู้ Thundering Flash แล้วชีเฟงก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังก้าวไปสู่การเป็นนักดาบ พวกคุณเล่นต่อไปเถอะฉันจะออกไปก่อนอย่าลืม 50 ทองแดงของฉันละ่ะ ชิเฟิงมองไปที่สเตบิงฮาร์ทที่ตกตะลึงก่อนจะออกจากตลาดมืดหลังจากเรียกพวกเขา สเตบิงฮาร์ดพยักหน้าอย่างเฉยเมย เจ้านายเขาไปแล้วเขาเอารางวัลไปด้วยเช่นกันพวกเราควรไล่ตามเขาไหม นักบวชชายถาม อาการตกใจของสเตบิงฮาร์ดค่อยๆจางหายไปหลังจากที่ชีเฟงจากไปเขาจ้องไปที่นักบวชชายและดูว่า คุณเป็นคนโง่เหรอ เราคงโชคดีมาก ถ้ามีเวลาที่จะประจบประแจงนักดาบผู้เชี่ยวชาญเช่นนี้สร้างศัตรูกับเขาเหรอ คุณกำลังตามหาความตายอยู่เหรอ ไม่ดีฉันต้องบอกเรื่องนี้กับหัวหน้ากิวโชคดีที่ฉันได้เพิ่มเขาเป็นเพื่อนเขาชื่อเย่เฟิงใช่ไหมฉันไม่เชื่อเลยว่าฉันไม่เคยได้ยินชื่อผู้เชี่ยวชาญเช่นนี้มาก่อนเขาอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญดาบปลอมตัวหรือเปล่า สเตปบิงฮาร์ดยอมรับว่าเขาไม่สามารถผ่านการท้าทายได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นนี้ โดยเฉพาะการต่อสู้ครั้งสุดท้าย หลังจากระยะ 25 หลานั่นเป็นเพียงการโกงเป็นไปไม่ได้ที่ผู้เล่นจะบล็อกหรือหลบได้แต่ชีเฟิงก็ทำได้ ที่บริเวณการค้าขายชีเฟิงได้พบกับปรมาจารย์ด้านยาควรเขาใช้เงิน 120 ทองแดงเพื่อซื้อเบอร์รี่ระเบิด 20 ชิ้นทำให้ทรัพย์สมบัติของเขาลดลงเหลือเพียง 30 ทองแดงทันที อย่างไรก็ตามเขายังคงใช้มันไปจนหมดเพื่อปรับระดับให้เท่ากับความเร็วของจรวด ซือเฟิงหยิบผลเบอร์รี่ระเบิดแล้วออกจากเมืองใบไม้แดงแล้ววิ่งไปทางทิศตะวันตก ในขณะนั้นผู้เล่นทั้งหมดอยู่ที่เลเวล0และทุกคนกำลังฆ่ามอนสเตอร์เลเวล0รอบๆเมืองใบไม้แดงนอกจากนี้ยังมีผู้เล่นบางคนที่มีเทคนิคดีๆฆ่าเบบี้วูสเลเวล1เป็นกลุ่มนักรบที่คอยแทงอยู่ด้านหน้าและผู้สร้างความเสียหายและ healer อยู่ด้านหลังต่อสู้กันอย่างเป็นระเบียบแม้ว่า EXP จะแบ่งปันกันระหว่างหลายๆคนแต่ประสิทธิภาพก็สูงกว่ามากและมีคู่แข่งน้อยกว่า อย่างไรก็ตามชิเฟิงไม่ได้วางแผนที่จะแข่งขันกับคนเหล่านี้ เมื่อผ่านพื้นที่มอนสเตอร์เลเวล1ตามด้วยพื้นที่มอนสเตอร์เลเวล3ชิเฟิงก็มุ่งตรงไปที่ป่าใบไม้แดงซึ่งเป็นพื้นที่มอนสเตอร์เลเวล5ไม่มีผู้เล่นคนใดที่จะไปที่นั่น ยังไม่มีผู้เล่นคนใดกล้าที่จะท้าทายมอนสเตอร์ระดับ 5 ในระยะนี้ของเกมไม่เพียงแต่มีการกดขี่เนื่องจากความแตกต่างของระดับเท่านั้นแต่ยังมีความแตกต่างอย่างมากใน HP และพลังโจมตีมอนสเตอร์ระดับ 5 สามารถเอาชนะผู้เล่นระดับ 1 ได้อย่างง่ายดายแม้แต่กลุ่มผู้เล่น 6 คนก็ไม่สามารถเทียบได้กับมอนสเตอร์ระดับ 5 ทุกครั้งที่ผู้เล่นเสียชีวิตจะมีการลงโทษอย่างหนักไม่เพียงแต่พวกเขาจะสูญเสียค่าประสบการณ์ในเลเวลทั้งหมดเท่านั้นแต่ความชำนาญในทักษะของพวกเขาก็จะลดลงด้วยไม่มีผู้เล่นคนใดที่จะเสี่ยงมิฉะนั้นชั่วโมงแห่งประสบการณ์และความชำนาญที่พวกเขาได้รับมาอย่างยากลำบากก็จะไร้ค่า